น,นิยายว่าสนุกแล้วบทที่ออกมาจริงๆิงสนุกกว่ามากเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะรีบๆบปเปิเดกล้องที่ริมมันก็องับเปลี่ยนเยอะมาจากคาแรคเตอร์ในิยามต้องมาเป็นคาแรคเตอร์ในึ่งจอ,องคือคาแรคเตอร์ไม่ได้ต่างคะ่ะแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มในเรื่องของบทขึ้นมามาก,กว่าแล้วก็เพิ่มเส้นเรื่องของความความความปมความอะไรต่างๆเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับมุมมองต่างๆที่แบบว่าเออทำไมอันนั้นไม่ได้เหมือนเพิ่มเหตุผลของตัวละครมากกว่าคะ่ะ ส่วนคาแรคเ,เตอร์ต่างๆก็เหมือนเดิมก็คือแบบเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนสวยเป็นคนตัวหอมชอบแต่งตัวเป็นคนชอบเล่นเกมไม่ยอมแพ้กับคําว่ารักอะไรเงี้ยจนมาเจอตัวละครที่ชื่อฟันมันก็เลยเกิดเป็นการเล่นเกมส่วนบทที่ขยายมาจากนิยายก็ขยายพวกเหตุและผลของเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นมาเออทาไมเราต้องมาชอบคนคนนี้ทั้งๆท,ท,ที่เราแบบจีบผู้หญิงมาตั้งเยอะแล้วทาไมเราต้องมารักคนนี้อะไรเงี้ยคะจริงๆมันบูมเลยตั้งแต่ี่วงยัไงก็หนุ่มต้องโกลบอ ไม่งงนะคือคือไอ้คำว่าตัวหอมเนี่ยจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีเหตุผลที่ต้องตัวหอมคือจะเล่าดีไหมนะคือคือตัวหอมเนี่ยมันคือมันก็คือปมปมอย่างหนึ่งของเขาคือเล่าแค่นี้ดีกว่ามันก็คือการสร้างอะไรบางอย่างของเขาขึ้นมาให้เขารู้สึกปลอดภัยประกันค่ะเป็นตอบประมารใช่ค่ะคือคือเรารู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะมีดีเทลของเหตุและผลว่าเออทำไมฉันต้องตัวหอม ทำไมฉันถึงชอบชึ้นสูงทำไมฉันถึงต้องแต่งตัวสวยๆ,ๆทำไมฉันต้องไปจีบคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำไมฉันยังโสดตลอดเวลาเงรรี้ยค่ะมันมีเหตุและผลของมันซึ่งพอมันเป็นบทอะเรารู้สึกว่าเออตัวละครที่พอยเป็นตัวละครที่มีสเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างกลมมากมากที่เราเล่นมาคือคือที่อ่านมาเนาะมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้แบนเลยอะคะ่ะซึ่งซึ่งเราชอบมันก็ไม่ยากเลยที่ต้องทตัวหอมตลอดทั้งกองอาจจะเปื้อนนิดนึง <c oughs> เปลืองน,นิดนึงแต่ว่าคือคือเราเราชอบที่ที่เขาให้เหตุผลในบทมาแล้วกันว่าว่าทาไมต้องตัวหอมเงี้ยคะ่ะลราก็เส้นเรื่องมันค่อนข้างพลิกไปพลิกมาซึ่งเราคุ้สรว่าคนดูน่าจะชอบเพราะมันไม่ได้เป็นแค่แบบอุ้ยความรับความลับ,ลบ,ลบแต่มันก็แบบทวิสต์ไปทวิสต์มาเนี่ยค่ะก็ตอนแรกมีอ่านยายก่อนไปแคสใช่ไหมคะก็เป็นนิยายที่สนุกมากคือมีอ่านจบภายในแป๊บเดียวเลยค่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าถ้าปันมีแบบชีวิตจริงๆอะ่ะ คือน่าเป็นเพื่อนด้วยมากเป็นคนที่สนุกตลกแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอะใจกล้าบ้าบิ่นเนาะใช่แต่ว่าถึงเราจะเล่นเป็นปันนะเราก็รู้สึกว่าตัวละครี่พอยเป็นตัวละครที่น่าหลงรักเช่นเดียวกันค่ะเขามีความมีเหตุผลที่มาที่ไปละกันค่ะของของตัวละครสองคนนี้ว่าทําไมบางทีมันอาจจะมีคําถามว่ามีวิธีที่ง่ายมีวิธีอะไรเงี้ยค่ะทําทไมถึงเลือกเล่นเกมกันแบบนี้อะไรอ่าเ<ม>้ใช่มันตรงกิบเรา80%ใช่ซัก65%ค่ะ ใช่สาม้คำถามเดียวกันเลยสามบห้าอยู่ไหนสาสห้าก็คือหนูคิดว่าปานอะคะมีความไม่ค่อยวางแผนเนาะเออใช่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างลุยซึ่งเราชอบนะพอเราอ่านตัวละครปานแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยฟิลซีนี่นางเอกแบบนางเอกเกาหลีอะที่แบบว่าทำอะไรก็ทำบ้าอลหัวฟูอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักมากๆแต่ว่าตัวคาแรคเตอร์มี่จะเป็นคาแรคเตอร์ที่แบบวางแผน ใช่ค่ะก็เลยต้องทําการบ้านกับคาแรคเตอร์ค่อนข้างเยอะแต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เหมือนกันแบบแบบมีความเป็นน้องมีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ชอบคนตัวหอมชอบคนตัวสูงอะไรอย่างงี้ใกล้เคียงกันอันงเขาพูดกัเนคือก็คขอนะคะเพราะว่าหนูเคยตั้งแต่แคสแล้วค่ะ คือเขาเป็นคนที่ใช้สายตาได้ดีมากถ้าเกิดว่า,าได้ดูทีเซอร์กันนะคะบทของพี่พลอยจะเป็นคนที่เงียบแต่ว่าคือเหมือนกับเขาสื่อสารทางสายตาเขาจะคอยมองคอยสังเกตตลอดเวลาใช่แล้วก็เลืมบทใช่จอลาแคสลืมบทเล่าเลยคือ พี่เขาก็ส่งบอกว่าออไปท่องมานะหนูก็แบบเด็กเนิร์ดไงหนูก็จําได้หมดเลยวงเล็บจุดจุดอะไรน่ะค่ะละเอียดมากแต่พี่เขาลืมบอกอย่างหนึ่งว่าพี่ไอซ์มาแคสด้วยหนูก็เลยแบบว่าเข้าไปแล้วก็ฮัลโหลแล้วก็เจอพี่ไอซ์หนูก็แบบเออคีบครูไม่เป็นไรเราก็แบบมาแคสใช่ไหมคะ mm hmm. แล้วก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็นแคสต์บทแบบใแบบกล้ๆเป็นทานข้าวอะค่ะแล้วพี่ไอซ์เขาก็แบบนั่งจ้องหน้าอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบลืมลืมหมดเลยค่ะที่ mm hmm. ท่องมา แล้วน้องก็บอกว่าอุ้ยขอโทษลืมบทใช่หนูมองหน้าพี่แล้วหนูลืมบทก็เลยแบบอุ้ยน่ารักครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกเอาใหม่อ่ะค้งที่สองก็โอเคค่ะเพิ่ม,ม,มในความรู้สึกหนูรู้สึกว่าเพิ่ม,มเพิ่มการเข้ากับนักแสดงที่เพิ่ม,มเพิ่มความใกล้ชิดละกันนะคะคือพอเราเล่นละครแบบที่เราเคยเล่นมา มันอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นต้องใกล้ชิดมากขนาดนั้นแต่ว่าพอเราเล่นซีรีส์อยู่ลีนแบบนี้ค่ะมันก็ต้องมีความใกล้ชิดซึ่งซึ่งเราเองเล่นละครมานานมากก็ยังไม่เคยจุบและจูบจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราแบบตอนถ่ายทีเซก็เป็นการจุบจริงครั้งแรกซึ่งตอนนั้นเวิร์กช็อปกันไปแค่สองครั้งใช่ค่ะก็ก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่ที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเขอะเขินแบบแบบ ไม่ไม่โอเครู้สึกว่าเอิน้องก็พอน้องน่ารักแล้วพอเราคุยกันรู้เรื่องเรามีความชอบที่คล้ายๆกันเราเรามีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมันก็เลยรู้สึกจูนจูนกันง่ายพี่ไอไม่เขินแต่หนูเขินมากคื <c oughs> <c oughs> อ่าในเรื่องอะค่ะต้องจูกจริงใช่ไหมคะในทีซเซอร์แล้วก็เหมือนเราอะจะต้องไปจุกเขาก่อนค่ะเออก็ยังโชคดีที่เหมือนกับว่าตัวละครเราแค่จุกเบาๆแต่ว่าคนที่จะหลีดจริงๆก็จะเป็นพี่พลอยค่ะ เคยอยู่แต่เป็นไม่เคยนะครูแอคคูหูร้อนหมดเลยไอ้ต้องจูบพี่มันมันยิ่งสุดเลยครั้งแรกที่แบบว่าต้องเข้าเวิร์ดชอปเลยก็ตอนเวิร์ดช็อปยังไม่ได้จูบกันเนาะตอนเวิร์ดช็อปแค่แบบพยายามเวิร์ดช็อปให้ให้ให้แบบให้เรารู้สึกเป็นเพื่อนที่เหมือนเปิดใจคุยกันใช่แต่ตอนถ่ายจริงก็ก็เขินเขินมากๆเพราะว่าไม่เคยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการจูบมันเป็นยังไงหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายละครเราไม่เคย มีการจุบจริงมาก่อนเราใช้มุมกล้องใช่ไหมคะแต่พอจุบจริงเราก็ไม่เคยแต่ก็ก็ลองทําไปตักจริงเปล่าคือทาไปตามฟิลเฉยๆไปตามฟิลมันก็ก็โอเคอะค่ะทำไปทั้งนี้ถึงยอมหอาจุบจริงก็จริงๆเพราะว่าน้องด้วยคือเรารู้สึกว่าเล่นกับน้องแล้วมันมันรู้สึก c อ m f o r t เบ l แล้วมันก็รู้สึกแบบมันไม่ได้รู้สึกว่าทําไม่ได้มันทําได้แต่ที่เจอคือเราลุกหนักอยู่แล้วคะ เรื่องจริงลุกหนักกว่านี้ค่ะบอกไว้ก่อนเลยหนูอ่านบทแล้วก็แบบฮึสิร์แนะนำจิ้มโรแมนติกหรือฉากเอ็นซีก็ค่อนข้างที่จะก็ค่อนข้างที่จะก็อยากให้ติดตามยังไงบ้างพอเราอ่านบทมามันพีตวกี่ปีนะสิบสองค่ะมันเป็นยังไงบ้างมันมันอ่านแล้วรู้สึกอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเส้นเรื่องดีมากเลยหมายความว่าช่วงที่รักกันก็รักกันมากนานแค่ไหนรักแค่ไหนเอ็นซี ก็แทบจะทุกซีดเลยเนาะในตอนนั้นอะเฮียรักกันเลยเหรอโอ้ว่ากว่าจะรู้ว่าเริ่มมีพี่พลอยมีความรู้สึกก็ผ่านไปราเขาไปโดนแบบเก็บมากแต่ตัวปันก็คือแบบไปแต่แรกเลยจ้านี่ก็นี่เขาจะรู้เราแต่พอเรารู้กับเขาก็จะแบบเอ๊ะมามาเวไหนจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเเขาจะรู้แบบเล่นๆไงแต่พอของจริง เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเหมือนมันไม่ใช่ความรักเพียวเนาะมันช่ก็จะมีแบบว่าการเล่นเกมเข้ามาอดเชยมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยนี้คือรักจริงหรือว่าเล่นเกมมันก็จะมีความแบบดึงกันไปดึงกันมาแต่ว่าก็ก็สุขเหมือนกันค่ะใช่ค่ะส่วนเลิฟซีเมื่อกี้ที่ําหนูว่ามันเป็นบทละครที่ค่อนข้างจะ make sense นะคะความอินเทนส์มันก็จะขึ้นไปตามความสัมพันธ์ใช่ค่ะแต่ละคน สำหรับหนูยากตรงที่ว่า,าที่พลมีความไม่แสดงออกอค่อนข้างเยอะหมายความว่าสิ่งที่คิดกับสิ่งที่แสดงออกคนละแบบกันมันเลยทําให้เราอะ่ะเอาจริงๆก็ก,ก็ก็กลับไปทำเวิร์กช็อปกับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราทํากันบ้านเยอะกว่าที่คิดคือตอนที่เราอ่านตอนแรกตอน,นที่อ่านยนาเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงไม่ได้ยากไม่ได้อะไรแต่ว่าพอเราได้ตัวบทม,มาพอมัน พอมันกลมมากขึ้นตัวละครมันกลมขึ้นเรารู้สึกว่าเออยากกว่าที่เดียวอนมากเพราะว่าตัว,ต,วตัวเส้นเรื่องเขามันขึ้นแล้วเวลามันเวลามันลงมันก็ลงดีขึนเลยคะ่ะแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งยากยากก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็เรียนแล้วก็ดูซีรีส์อืมก็คือทำฟังนักประจักเรื่องนี้ หนูว่าน่าสนใจที่ถึงแม้ว่าม o นแอนโทนอาจจะเป็นโรแมนติกคอมเมดี้นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะภายในเรื่องก็จะมีทั้งอย่าลืมเส้นของการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดรามา่าดราม่านี้ไม่ใช่แค่ความรักนะคะแต่ว่ามีทั้งครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงคือเป็นเหมือนชีวิตจริงของคนนะคะใช่พอเราอ่านบทเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนชีวิตของคุ่คนคนหนึ่งเนาะใเป็นชีวิตของคู่ค,คู่หนึ่งแล้วก็ เหมือนเล่าเล่าครบทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นเล่าพาร์ทเรื่องความรักองเรื่องครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรอย่างนี้ก็มาสร้างสีสันให้สนุกยิ่งขึ้นก็ถือว่าครบล้เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจพวกเราค่ะทำไมต้องดูเรื่องนี้ะเตทำไมต้องดูเรื่องนี้สำหรับเราเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนมีมีอะไรให้ติดตามทุกตอนหมายความว่าอย่างสมมติว่าถ้าดูตอนแรกจบก็จะรู้สึกว่าอยากดูตอนต่อไปเพราะมันจบมันจะจบแบบ มีอะไรซ้อนอยู่ตลอดเวลาค่ะมันไม่ได้แบบเดาได้ซึ่งสาหรับเราตอนที่เราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเดาไม่ได้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยตอนต่อไปนี้เรายังต้องเล่นแบบเดิมไหมหรือว่าเราต้องเล่นแบบใหม่ซึ่งมันก็เป็นอะไรใหม่ๆสําหรับเราเหมือนกัน <c oughs> ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เดาทางไม่ถูกค่ะคือหนูอ่านไปบางทีหนูก็หัวราอกับแก๊งกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักร้องไห้แหละคือมันแบบมันเป็นขึ้นลงขึ้นลงค่อนข้างใจเยอะซึ่งเราเลยรู้สึกว่าพอเอามาตัดถ้าสมมติเอามาตัดต่อแล้วมันนน่าจะสุก สนุกป,ประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะมีสีสันของเพื่อนฝูมีสีสันของคนนั้นคนนี้ด้วยซึ่งซึ่งน่าจะสนุกมากๆค่ะโดยเฉพาะคาแรคเตอร์ไม่มีคาแรคเตอร์ที่แบบเทนเพลเลยทุกคนมีแบบเลเยอร์หมดเลยมีความต้องการอาจถึงจะรักเขามากแต่ว่าเออรักตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะสิ่งที่แสดงออกไปมันก็เลยจะซับซ้อนกว่าความรักที่แบบเพียวๆปกติแต่ว่าอยู่ในใจเทนเพล์แค่ไหน แค่เว้สิ้นเดือนนะคะต้องดูอีพีหนึ่งและถึงอีพีจุดสองเลยค่อย่าไว้ใจพวกหนูอย่าไว้ใจพวกหนูหรอย่าไว้ใจพวกเน่าสุดทางเรื่องสารคภูเราค่ะก็ขอฝากเพลเยอร์นะคะซีรีส์เพลเยอร์ไม่อาจท้ามรักนะคะตุลาคมนี้ได้ดูแน่นอนค่ะมาติดตามความรักของพวกเราสองคนว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในเกมนี้ใช่ค่ะตุลาคมนี้นะคะก็ได้รับชมทางช่องเก้าค่ะแล้วก็มีอันคัดนะคะทาง YouTube ของ h าร์ดบ๊อบสตูดิค่ะ ขอบคุณค่ะ